ฤดูร้อนปุ๊บ ต้นนี้เต็มไปด้วยสีเหลืองทันที เพิ่งเห็นเมื่อกี้แหละ สัปดาห์ก่อนยังไม่เหลืองอย่างนี้เลย วันนี้เป็นวันแรกที่ เอ่อ ที่ยิมที่ฟิตเนส เริ่ม ปิด ปิดให้บริการเนื่องจาก สถานการณ์ Covit สิบเก้า ก็ ปั่นจักรยานเช้ารอบหนึ่งแล้ว ก็เลยแทนที่จะได้ไปยกน้ำหนักเย็นก็เลยมาปั่นจักรยานอีกรอบหนึ่ง รอบนี้น่าจะสักแค่สองชั่วโมง ปั่นมากเดี๋ยวจะผอมเกินไป เพราะว่าผมว่าตอนนี้มันเริ่มพอดีพอดีแล้ว ทันทีที่ฤดูร้อนมา ต้นนี้มันก็เหลือง เหลือง เหลือง เหลืองเลยนี่ เต็มไปหมด ทั้งต้น รู้สึกมันมีชีวิตชีวาดี คนเราถ้าทำใจได้ มองอะไรใกล้ๆให้มันสวยงาม มันก็จะมีความสุข ง่ายๆ หากทำตัวเป็นคนมีความสุขง่ายๆ ชีวิตก็จะสบายขึ้น มาอยู่ที่สนาม วันนี้แดดไม่แรงเนี่ย ไม่เป็นเงาเลย ไม่เป็นชาโดว์ไม่เป็นไฮไลท์อะไรขึ้นให้หลุดเลย เพราะว่ามันมี เมฆมาก ก็อันนี้ ของใหม่ไม่ใหม่หรอกทาสีใหม่ ไว้ดี เดี๋ยววิ่งอีกไม่กี่รอบก็พักละ เดี๋ยวผอมเกิน อาจจะเล่นพวกสควอตหรืออะไรบ้าง เดี๋ยว ดูสภาพก่อนว่า หลังจากปั่นครบแล้วมัน เป็นยังไง